บางคนถามว่า เอ้ย อาจารย์หนึ่งเปิดเป็นบริษัทเลยไหมนะฮะ ผม ลงทุนในการสร้างอาคารแล้วก็สถานที่เนี่ย ประมาณสักเกือบเกือบห้าล้านนะฮะ ไม่รวมที่ดินนะ ถ้ารวมที่ดินด้วยก็ก็จะประมาณหกถึงหกล้านกว่าบาท นะฮะ ก็ ที่พูดตรงนี้ให้ให้รู้ว่าที่ตั้งน่ะเป็นหลักเป็นแหล่งนะฮะ กับการที่ มีบริษัทตั้งเป็นบริษัทเนี่ย บางครั้งเนี่ยบางคนบอกว่าการจดบริษัทเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ มันเป็นเรื่องที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย นะฮะบางคนไม่รู้จดบริษัทเนี่ยไม่ได้ยากหรอกนะ นะฮะใครก็จดได้นะฮะเขาจดกันโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าการจดบริษัทเนี่ยคนที่ คนที่ต้องการความเชื่อถือทางด้าน ทางด้านธุรกรรมนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดี ธุรกรรมนะ ธุรกรรมการเงินธุรกรรมการซื้อขายแลกเปลี่ยนเนี่ย การจดเป็นรูปแบบบริษัทเนี่ยมันก็ดูแบบเออมีตัวตนดี นะฮะแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่า มัน มันไม่ได้หมายความว่าการจดเป็นรูปแบบบริษัทเนี่ย จะสามารถที่จะการันตีได้ว่า อ่าอันนั้นแท้ไหม อันนั้นเก๊ไหมนะฮะ จุดที่การันตีไม่ได้อยู่ตรงคำว่าจดเป็นบริษัทหรือเปล่านะฮะการจดเป็นบริษัทเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อาธุรกรรมแล้วก็เรื่องของภาษีนะฮะ ซึ่งการทำตรงนั้นเนี่ยถามว่ามันดีในเรื่องของกฎหมาย ภาษีไหมดีนะฮะแต่ในเรื่องของความ มั่นใจนะฮะในเรื่องของการตรวจสอบ วัตถุโบราณหรือพระเครื่องเนี่ย ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวนะบางคนหนักกว่าอีกนะพี่สุบินไปเอา ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มา
ก็พันหนึ่งไม่เกี่ยว
เก้าพันหนึ่ง มันเป็นการ ไอ เอส โอ ที่รับรองเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานขั้นตอนของการทำงาน
ใช่
จะเน้นไปในเรื่องของเอกสาร
ครับ
นะฮะแล้วก็ขั้นตอนของการทำงานทำให้ กิจการนั้นๆมี เรียกว่ามีขั้นตอนที่ถูกต้องนะฮะ น่าเชื่อถือแต่ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไม่ได้รับรอง ผลการตรวจจากห้องแลบนะฮะ บางคนเนี่ยได้ยินคำว่า ไอ เอส โอ เนี่ย ก็เป็นกระต่ายตื่นตูมนะ
อืม
อ่าดีใจแล้วก็ เรียกว่าเฮ้ยเขามี ไอ เอส โอ เขามาตรฐานระดับโลก คือตัว ไอ เอส โอ มาตรฐานระดับโลกจริงนะฮะแต่เวอร์ชั่นนะฮะเขาเรียกเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นที่เอามารับรองนะมันเวอร์ชั่นอะไร เก้าพันหนึ่ง เนี่ยมันเวอร์ชันของเรื่องเอกสารและขั้นตอนการทำงานให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล เพื่อนๆสามารถไป search หาในแพลตฟอร์มความรู้เรื่องพวกนี้ได้นะฮะมันก็ขึ้นมาให้อ่านอ่านซะหน่อย นะบางคนไม่ได้อ่านไม่ได้อะไรเลยฟังเขามาฟังเสร็จแล้วก็ ฟังไม่ได้สับจับเอามากระเดียดด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้คนเนี่ยลิ้นมันไม่มีกระดูกนะพูดอะไรเนี่ยมันพูดไม่หมดนะแล้วก็ให้เราตีความไปเองเขาเรียกว่า พูดให้หลงเชื่อนะฮะตีความไปเองว่าเออมี ไอ เอส โอ นะน่าเชื่อถือมันก็น่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาการันตีว่าพระองค์นั้นแท้นะฮะถ้าจะเอาให้เป็นผลรับรองจากห้องแลบนะฮะที่มี ไอ เอส โอ เขาเรียกว่า ไอ เอส โอ เวอร์ชันหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ไปอ่านดูเวอร์ชันหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าเนี่ย มันจะเป็นการรับรองมาตรฐาน ตัวอย่างชิ้นงานที่ออกมาจากแลบ นะแลบวิทยาศาสตร์จริงๆรับรองตัวชิ้นงาน รับรองตัวอย่างที่เอาไปเข้าแลบอ่ะ ก็เหมือนว่าถ้าเอาพระอันนี้ไปเข้า แลบที่มี ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าเนี่ย แล้วแลบนั้นก็จะรับรองพระองค์นั้นมาเลย ซึ่งในประเทศไทยยังไม่มี <laughs> ประเทศไทยยังไม่มี นะฮะประเทศไทยยังไม่มีใครทำ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ได้นะโอ้โหเท่เลยนะฮะเรียกว่า
ล้ำเลย
ล้ำเลยกลายเป็นจุดศูนย์กลางอยู่เจ้าเดียวแน่นอนนะฮะแล้วก็เถียงไม่ออกด้วยต้องต้องเชื่อเขาเลยถ้าใครทำได้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นสุดยอดอ่าการตรวจพระที่เป็นสากลจริงๆคุณทำ
ครับ
ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ให้ได้นะฮะ บางคนบอกเปิดบริษัทบริษัทโอ้เท่ที่สุดเลยอยากจะคุยอยากจะลงทุนนะฮะแต่แต่ แต่อย่างอื่นไม่ไม่ลงทุนเลยเอาไปจดทะเบียนอย่างเดียวจดบริษัทอย่างเดียวแล้วก็คุยโอ้โอ้อวดนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับการพิสูจน์พระนะ ไอ้พวกเนี้ยมันกลัว ไอ้คนที่จดบริษัทเรื่องพระเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วล่ะมันมันจะกลัวส่วนใหญ่นะมันจะกลัวเรื่องของการถูกฟ้อง
อืม
เพราะการจดบริษัทเนี่ย คนที่ไม่รู้กฎหมายเรื่องพาณิชย์เนี่ย เอ่อผมจะบอกให้นะไอ้พวกที่จดบริษัทเนี่ย การจดบริษัทเนี่ยข้อดีของมันสำหรับคนที่จดนะ ก็คือเวลาถูกฟ้องเรื่องของกฎหมายบริษัทโดน ตัว ตัวที่จดไม่โดน
ผู้บริหารไม่โดน
ผู้บริหารไม่โดนตัวบริษัทถูกยุบไปถูกฟ้องไป
อืม
ถ้าฟ้องแล้วผิดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ยุบไป คือการจดบริษัทมันดีอย่างนี้ก็คือเอาเอาตัวบริษัทมาเป็นตัวบังหน้า
อืม
มามาเป็นตัวแทน
เป็นตัวรับ
เป็นตัวรับอืมไอ้พวกนี้จะหัวหมอนะฮะเออแต่เรื่องของการความรู้จริงๆไม่มีนะฮะไอ้พวกนี้จะหัวหมอคิดว่าคนเขาไม่รู้นะฮะอย่างตอนนี้ผมก็รวบรวมหลักฐานอยู่นะไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ย รวบรวมหลักฐานอยู่ไอ้ที่พูดพูดเนี่ยก็กำลังให้ทนาย ดูช่องทางกฎหมายที่ไม่ฟ้องตัวบริษัท แต่จะฟ้องไอ้ตัวบุคคลแทนนะฮะ ผมจะเอาตัวบุคคลไม่เอาบริษัทหรอกก็ จริงๆเรื่องนี้ผมรู้มานานแล้วแหละนะฮะผมเนี่ยไม่ได้จดหรอกผมบอกตรงนะฮะแต่ผมไปจดทะเบียนการค้ารับซื้อของเก่าอะไรประมาณนั้นผมไม่ได้จดในเรื่องของอ่าบริษัทเพราะว่า มัน มันมันไม่เกี่ยวอ่ะอืมมันไม่เกี่ยวแล้วเรื่องภาษีเราสามารถจ่ายได้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงหรอกครับมีเงินมีเงินเข้าออกในบัญชีอ่ะทางธนาคารน่ะ เขาแจ้งไปที่ภาษีอยู่แล้วนะฮะเขาส่งเรื่องไปอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่เสีย นะเขามีวิธีทางราชการเขามีวิธีเอาเอาเงินอยู่แล้ว แหมทำเป็นเดือดร้อนแหมต้องต้องไปเสียภาษีไม่ต้องหาเรื่องเสียหรอกมันเสียแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะเขาไม่โง่หรอกก็เหมือนอ่ะพูดมาในเรื่องของแบบนี้ถ้าถ้าคุณมีแบบนี้แล้วคุณบอกว่าไม่ใช่ให้เอามาขายผม ให้เอามาขายผมถ้าคุณมีแบบนี้แล้วคุณบอกไม่ใช่ให้รีบมาขายเลยผมชอบเพราะมันถูกดีนะฮะ อ่า แล้วก็ เนื้อนวะแล้วก็ หลวงพ่อไป ตอนนี้หลวงพ่อแดงอ่ะหลวงพ่อแดงให้ดูนะ หลวงพ่อแดงอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อบรอนซ์นะฮะหรือโบราณเรียกว่าอะไรนะพี่บิน อ่า
ทองเยอรมันทองขาวเยอรมัน
ทองขาวนะฮะเนื้อ เนื้อเนื้อเงินเยอรมันนะ
อ่าเงินเยอรมัน
เนื้อเงินเยอรมันนะฮะ เป็นงานหล่อเห็นไหมเห็นไหมเป็นงานหล่อ เนี่ย นะฮะอ่าอันนี้ตอนนี้เหรียญหลวงพ่อแดงผมก็ ไม่มีแล้วนะฮะตอนมีทั้งหมดสี่เหรียญนะฮะ สี่เหรียญอันนี้เป็นเหรียญทองขาว ไม่ทองขาวว่าเหรียญเงินเยอรมันหรือจริงๆเขาเรียกว่าเหรียญเนื้อบรอนซ์นั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อชินกระไหลทองนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อชินไม่ได้กระไหลนะฮะอ่า และอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะฮะอันนี้ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน ดูอย่างนี้เขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ความรู้ไงต้องต้องให้เขาเห็น เขาจะได้เอาไปต่อยอดได้ อ่ะ คือตอนนี้ผมไม่มีก็เลยอ่า อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆหามาให้หน่อยไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย อ่าก็มีเจ้าของแล้วนะฮะ มีเจ้าของแล้วนะฮะ ก็เลยรีบเอามาทำตัวอย่างให้ดูนะฮะ อ่าถ้า ถ้าอยากเอาไปเป็นตัวอย่างก็แคปไปได้ครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันหมดแต่คนละเนื้อ อ่าเป็นเหรียญหล่อทั้งหมดนะ เออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า <laughs> ไอ้คนที่ทำเนี่ยถ้ามันเป็นพระเก๊จริงๆไอ้คนที่ทำเนี่ย มันมีเงินมีทองอะไรไปสร้าง เหรียญได้เยอะแยะหลายคณาจารย์หลายบล็อกหลายพิมพ์หลายเนื้อขนาดนี้นะฮะนี่ อ่า เหรียญบอลนะฮะก็เป็นส่วนผสมของโลหะหลายๆชนิดอันนี้อาจจะมีทองหรือเป็นชนวนมวลสารทองคำผสมอยู่ด้วย ก็เป็นได้เนี่ยดูลักษณะแล้วค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์สูง นะฮะ เออหล่อได้สวยไหม เออผมถามคำเดียวว่า ถ้าไม่บอกว่าหล่อเนี่ย เพื่อนๆก็ไม่เชื่อกันนะถ้าเห็นแค่ตรงด้านหน้าเนี่ย อ่าแต่พอดูด้านข้างเนี่ย เถียงไม่ออกใช่ไหม เออจะมาบอกว่าปั๊มแล้วข้างเกิดตะเข็บอย่างเงี้ยนะฮะยันหูอย่างเงี้ยยันห่วงเงี้ย ไม่ใช่นะนี่ดูไว้นะฮะเพราะฉะนั้น มันชัดเจนนะฮะเนี่ย อืม หล่อกับปั๊มเนี่ยถ้าเซียนยังดูไม่ออกนะว่า ลักษณะแบบนี้งานปั๊มมันทำไม่ได้เนี่ย นะยังดูไม่ออกว่านี่คืองานหล่อเนี่ย นะฮะเนี่ยสภาพเนี้ย นะฮะความพรุนของผิวโลหะแบบนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะงานหล่อเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเซียนยังดูไม่ออกว่าหล่อหรือปั๊มนะโอ๊ตนะโอ๊ตบางแพถ้าคุณดูไม่ออกว่าหล่อหรือปั๊มเนี่ยผมว่าคุณ คุณไม่น่าไม่น่าขึ้นชื่อว่าเป็นเซียนได้ นะเนี่ยผมพูดตรงๆเลย อ่าก็เหมือนที่ในหนังสือคุณน่ะ อ่ารอยก้านฉนวนยังอยู่ที่ตูดเหรียญอยู่เลยอ่ะ คุณยังบอกว่าเป็นงานปั๊มน่ะ ผมยังงงกับคุณเลยนะฮะ รอยก้านฉนวนยังอยู่ที่ตูดเหรียญเลยคุณยังบอกว่าเป็นงานปั๊มอ่ะ เออก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นก้านของงานหล่อชัดๆน่ะคาอยู่ที่ก้นน่ะ คุณก็ยังบอกว่าปั๊มนะผมเลยหมดกับคุณจริงๆนะฮะแล้วก็โอ้โหมาว่าผมว่าดูเหรียญหล่อเหรียญปั๊มดูไม่เป็น อ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลอง คิดให้มันเข้าข้างตัวเองดิว่ามันจะเป็นงานปั๊มเนี่ยมันต้องทำยังไงนะปั๊มไงให้เยินอย่างนี้อ่ะเนี่ยปั๊มยังไงให้เกิด ลักษณะที่ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยปั๊มยังไงให้เยินอย่างนี้อ่ะให้หูเยินอย่างนี้ปั๊มยังไงปั๊มไงให้มีร่องรอยของการประกบหุ่นเทียนอย่างนี้ เนี่ย ปั๊มยังไงให้มันเป็น เป็นร่องแบบนี้ เนี่ย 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 ปั๊มยังไงเนี่ยไอ้ร่องพวกนี้มาจากอะไรเนี่ยแล้วรอยตะไบช่อฉนวนเนี่ย นะฮะ เนี่ยรอยเก็บงานเนี่ย มายังไง คุณทำยังไง ปั๊มให้ดูหน่อย นะฮะ อืม
ดีไม่ติดช่อมาด้วย
เออดีไม่ติดชอบเลยอ่ะ แบบนี้นะเหรียญบรอนซ์นะฮะเหรียญบรอนซ์นะฮะนะหรือว่า เหรียญเงินเยอรมันนะฮะซึ่งในยุคปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยทุกคนรู้จักกันแล้ว นะหรืออาจจะเป็นการเอาเหรียญของ เหรียญเหรียญเงินเยอรมันเหรียญต่างประเทศเนี่ย เอ่อมามาเป็นชนวนมวลสารในการหล่อหลอมจริงๆก็ได้ก็อาจเป็นได้นะฮะ เป็นไปได้หมดครับนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ ช่วยหามาให้ผมหน่อยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็น ชินเงินนะฮะชินเงินนะเป็นเนื้อชินนะแล้วก็มีการกระไหลทอง ก็จะเห็นร่องรอย งานกระไหลทองเก่าจะเป็นอย่างนี้ครับจะติดแบบไม่ไม่เสมอ สวยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
เหรียญหล่อนะครับหล่อมาจาก ไหนพี่ขอความรู้หน่อยครับ
โอ้โหต้องให้พูดซ้ำใน
เสียงเพิ่งมานะ
คือเดี๋ยวไปย้อนดูนะผมผมพูดเยอะแล้วอะผมก็บอกไปแล้วอะอืม โรงหล่ออะเออเนี่ยเราหล่อเงินพดด้วงเนี่ยมาตั้งแต่รัชกาลที่เท่าไหร่นะฮะเราก็มีโรงหล่อของของหลวงนะฮะเออที่วัดสุทัศน์ก็มีที่ไปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะเหรียญจอบนะฮะ เออเหรียญจอบเออที่บ้านช่างหล่ออ่ะเออชื่อมันก็มีเดี๋ยวนี้มันก็มีซอยบ้านช่างหล่อก็ยังมีอยู่คุณยังจะถามอยู่ไปหล่อที่ไหนนะแล้วก็ย่าวันเนี่ยที่เขาบอกว่าหลวงพ่อเงินให้ย่าวันไปหล่อเนี่ยนั่นก็มีโรงหล่อของ
ที่บ้านช่างหล่อก็เยอะ
ผัวของย่าวันอีกนะฮะซึ่งเป็นท่านทัตนามสกุลณอยุธยาเออโอ้โหตั้งหลายโรงพอแล้วพอแล้วพอเหอะนะ